เราจง มุ่งหน้ามุ่งเน้นทำบำเพ็ญภาวนาให้จิตใจเราร่มเย็นเป็นสุขให้มากที่สุดแล้วเราก็จะได้ธรรมะ ตามภูมิธรรมได้มีปัญญามีดวงตาเห็นธรรม ตามภูมิธรรมของแต่ละคนซึ่งไม่เท่ากันตามกำลังความสามารถความขยันหมั่นเพียรความเข้าใจ ซึ่งไม่เท่ากันนะครับ แต่สิ่งที่ทำนั้นล้วนเป็นเส้นทางไปสู่ ความสิ้นทุกข์ทั้งสิ้น ไม่ว่าชาตินี้ชาติไหนก็ต้องถึงตรงนั้นอยู่ดี นี่แหละคือหนทางที่ชาวพุทธของเราต้องดำเนินไป อย่างน้อยๆก็ได้รับความชุ่มเย็นในชีวิต เพราะเราได้ปฏิบัติตามคำสั่งสอนพระพุทธเจ้า เป็นคนดี นำตัวเองรอด พ้นจากความทุกข์จากอบายภูมิได้ อยู่สู่สุคติภูมิได้ ถึงจะเวียนว่ายตายเกิดก็ยังเวียนบนคือ มนุษย์เทวดาพรหม อยู่เป็นสุคติแม้เกิดเป็นมนุษย์ก็จะเกิดในตระกูลสัมมาทิฏฐิ พ่อแม่พาเข้าวัดเป็นคนดี รู้รู้เห็นธรรมะได้ไวตั้งแต่เยาว์วัย เนี่ยอย่างนี้คือ โอกาสต้องทำในชาตินี้ บรรลุในชาตินี้ก็ดีถ้าไม่บรรลุก็ยังเป็นสั่งสมในชาติต่อๆไปแต่ถ้าไม่ทำ โอกาสก็ริบหรี่ก็เป็นไปตามเหตุที่เราไม่ได้ทำนั่นเอง